Glycolic Universe นะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ก็คือ Peeling Mask สีชมพูค่ะ
เออ ตัวนี้มันดียังไงลูกเล่าหน่อย
ดีมาก ๆ ค่ะคือเป็นตัว <laughs> คือเป็นตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวล่ะค่ะ
เออเลิศ
ก็คือเขาเป็นตัวที่ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็จุดด่างดำดูจางลงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ คนที่แพ้ง่ายมาก ๆ ก็อาจจะลองดูก่อนว่าแบบใช้ได้ถึงประมาณไหน แล้ว แล้วหน้าก็มีความแบบนุ่ม ๆ ขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนที่เรา ที่เราใช้มาสก์ตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็มาสก์ไว้ สิบห้า นาที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล้างออก ใช่
แต่ว่ามันเห็นว่ามันเข้มข้นถึงขั้นที่ว่าไม่ต้องใช้เซรั่มต่อได้เลย
ใช่ค่ะ ก็คือเข้มข้นมาก ๆ จริง ๆ ให้ข้าม step เซรั่มไปเลย ให้ไปใช้ตัวครีมได้เลยค่ะ ใช่ แต่ว่าอย่ากลัวนะคะ ที่เข้มข้นมาก ๆ เขายังมีตัวที่บอก คือ Niacinamide ที่ปลอบประโลมผิวอยู่ค่ะ ว้าว
ฝากกันสักหน่อยเออ
ให้ฝาก
ค่ะ ก็ฝาก Peeling Mask ชมพูด้วยนะคะ รับรองว่าใช้แล้วผิวกระจ่างใสขึ้น แบบจุดด่างดำดูจางลง สำหรับใครที่แบบผิวหมองไม่สม่ำเสมอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาลองใช้กันเยอะ ๆ นะคะ
อ่ะ โอเคครับอ่ะช่วงนี้งานรุมแน่นเลยเนาะณิชาเนาะ
อ่ะ
ช่วงนี้งานแน่นไหมคะพี่ณิชา
เอองานแน่นมากออกแบบ
ค่ะ
ทุกวันแบบ
ค่ะ
<laughs> สามวันรวดเลยตอนนี้
เออสาม
ก็ทำงานรัว ๆ ค่ะ ใช
มีเว่ลาพักผ่อนไหมคะงานเยอะขนาดนี้
มีค่ะ ก็มีเวลาพักผ่อนได้นอนมาสก์หน้ากับ
เออ
Peeling Mask ชมพู
ขายเก่ง
เลิศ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 อืม
ค่ะ
กับการไม่เดทงานในช่วงนี้ที่มันอาจจะหนักหน่อยค่ะพี่ณิชาต้องจัดการยังไงบ้างคะ
จริง ๆ ก็ ก็สำหรับหนูถือว่ายังพอดีอยู่ค่ะใช่
อืม
ก็ ก็ยัง manage เวลาได้ค่ะ
เจ็ดวันนี้ทั้งเจ็ดวันนี่คือทำงานไหมคะ
โอ้ อาจจะไม่ได้ เจ็ด วันขนาดนั้น
เออ
ก็คืออาจจะใน หนึ่ง วันเราก็จะมีเวลาพักช่วงเช้าได้ไปออกกำลังกายบ้าง ดูแลตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออยังพอมีเวลาหายใจเวลานอนอยู่
มี มีเวลานอนมาสก์หน้า สิบห้า นาทีแล้วล้างออกก็มี <laughs>
เออ แปลว่าช่วงนี้รับทรัพย์รัวๆเลยไหมคะ
งาน
ก็ทำงานเก็บเงินค่ะใช่
อืมต้องมีตั้งเป้าหมายไว้ไหมช่วงนี้พี่พี่ณิชา
เรา กับการเก็บเงินของเราจะทำ
กับการเก็บเงินกับการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริง ๆ ก็ เอ่อ การเก็บเงินเป็นเป้าหมายที่ชัดที่สุดมาตลอดนะคะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ก็ ก็ทำงานแหละค่ะ อะไรที่เป็นโอกาสที่ดีเราก็พร้อมรับเสมออยู่แล้วค่ะ
อย่างงานอีเวนต์ก็แน่นงานแสดงก็มีด้วยถูกไหม
ก็ ค่ะ
อืม
มีค่ะ
อืม
เพราะอย่างเมื่อกี้เห็นณิชาบอกว่าเดี๋ยวจะมีผลงานทาง Netflix
เปิดตัว
ใช
เออภาพยนต่ร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เปิดตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
กับทาง Netflix นะคะ เป็นหนังค่ะ เรื่องปากกัดตีนถีบค่ะ
อืม อืม
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นก็ก็เป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกของณิชาด้วยแล้วตอน
ค่ะ
เออ
ถ่ายเราก็แบบเต็มที่มากๆทีมงานก็เต็มที่มากๆค่ะก็
เออ
ก็อยากให้ทุกคนแบบดูแล้วแล้วบันเทิงแล้วสนุกไปกับพวกเราอะค่ะ
อันนี้เล่นกับพี่หมากปริญด้วยเป็นไงบ้างครับ
เล่นกับพี่หมากค่ะก็โหเขาเก่งนะแบบพี่หมากเขา
เออโอเคนะ
หนูรู้สึกว่าเขาเป็นนักแสดงที่ที่แบบ มากความสามารถอะค่ะแบบบู๊เขาก็เก่งการแสดงเขาก็ยังดีอะไรเงี้ยก็ได้ร่วมงานก็ถือว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเยอะขึ้นมากค่ะ
เรียกเรียกว่าโสดรับทรัพย์
อะไรนะคะ
เออรับทรัพย์
เรียกว่าโสดรับทรัพย์
ขอรับทรัพย์ตลอดทุกช่วงวัยเลยได้ไหม <laughs> คือมันไม่ต้อง specific แต่ว่าขอรับทรัพย์
รับตลอดเลยใช่ไหมคะ
ตลอดเลย
ยาวๆเลยได้ไหมคะ
มีเป้าหมายที่จะได้ซื้อของสิ่งใหญ่ๆเร็วๆนี้ไหมคะพี่ณิชา
วางอะไรเล็งเอาอะไรไหมแม่
หรือว่าทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ธุรกิจเออ
ไม่มีค่ะ ตอนนี้ก็ลุยกับงานแสดงแล้วก็เนี่ยค่ะงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่างานแบบนี้ก็แบบรับทรัพย์จนแบบเมื่อยมือแล้ว
รับได้อีกนะคะ อย่า specific ค่ะแบบรับได้อีก
<laughs> เออรับได้อีก
เราเราเรามีความเชื่อในเรื่องแบบ lucky game อะไร lucky อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยอะค่ะ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆในแต่ละวัน
แต่ถ้าดอกอะไรที่ไม่คิดแล้วตั้งแต่เราโสดก็แบบ
อืม งานแน่นไหมลูก
เกี่ยวไหมเออมันแบบ
งานคือ
แน่นกว่าเดิมมะ
อันละ lucky
ปังงานปัง
หยอกไหม
game แบบ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็ทำงาน
เออ อ่าฮะ
แบบบินทำนู่นทำนี่แบบทำมาเยอะตลอดอะไรเงี้ยก็
เรียกทับเลยเนาะ
ก็ค่ะ
เออ
แต่ก็ happy นะ
เออ
เอ
รับได้อีก
อ
เออรับได้
นะคะ
หนึ่งสิ่งคืองานอินเตอร์ก็เข้ารัวๆใช่ไหมคะ
อีก
ก็มามาเรื่อยๆค่ะ
เออ อือหือ
ก็ได้โอกาสใหม่ๆ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
ในงานอินเตอร์เร็วๆนี้หรือว่าที่ผ่านมามันมันต่อยอดเรายังไงบ้าง
เออ
ต่อยอดเรายังไงบ้างจริงๆหนูว่าสิ่งที่หนูได้เยอะมากๆคือการได้ลองทำงานกับเอ่อทีมใหม่ๆคน
อืม
ค่ะ
อืม
ใหม่ๆแล้วก็กับโลกที่เหมือนเปิดโลกเรากว้างขึ้นน่ะค่ะ
อืม
ว่าว่าที่อื่นเขาทำงานประมาณไหนระบบเขาเป็นยังไงแบบ เขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ไปเห็นได้ไปอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ที่หนูว่ามันก็หาซื้อไม่ได้อะ
เออ อืมยัง
หนึ่งหนึ่งสิ่งคือหลายคนจะเห็นว่าณิชาไปใน part แบบแฟชั่นมากขึ้น
ใช่อืม
ค่ะ
เออเป็นไงสนุกกับงานเป็นไงบ้าง
ก็ก็ enjoy มาตลอดนะแบบว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆด้วยค่ะถ้าเป็นด้านแฟชั่นเราก็จะ enjoy กับการที่วันนี้เราไปลุคนี้วันนี้เราไปลุคแบบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อย
เรียกว่าตอนนี้มูลค่าของความเป็นแฟชั่นของในตัวเราก็สูงมากขึ้นถูกไหมคะ
ๆโอ้โฮอันนี้ให้เราพูดไม่ดีมั้ง <laughs> แบบก็
เออ
ก็ยินดีรับรับเรื่อยๆค่ะ
แต่ว่า
เรามอง
ทุกเดือนมีงานแฟชั่นให้ออก ถูกถูกไหมคะ
งานแฟชั่นก็มีเรื่อย
ทุกเดือนเลยอืม
เรื่อยๆเรามอง part งานอินเตอร์ไว้ยังไงบ้างในอนาคต
เออ
ๆเอ่อ
ไม่
จริง ๆ ก็อะไรมาแล้วเป็นโอกาสที่ดีเราก็เปิดรับหมดอะค่ะ ใช่ ๆ คือก็ไม่ได้ ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นแบบทางนี้ทางนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ ๆ แล้วเราจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง หนูก็ open หมดเลย
เกี่ยว เกี่ยวไหมกับก่อนหน้านี้ที่หนูบินไปเรียนภาษาเพื่อที่จะต่อยอดงานอินเตอร์ในอนาคต
จริง ๆ ก็ช่วยนะคะ
อ่าอืม
จริง ๆ ก็ช่วย คือเหมือนเราก็ comfort มากขึ้น แต่ แต่ว่าพอเรา
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร เรากลับมาใช้ภาษาไทยตลอด มันก็อาจจะมีบ้างที่แบบเราต้องแปล แปลในหัว
เออ
กลับมาต้องแปลนานขึ้นกว่าเดิม
อ่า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 เอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ
มันจะมีผลต่อการแสดงไหมคะงานแสดงรับงานอะไรอย่างเงี้ยงานอินเตอร์มีไหม
รับงานอินเตอร์ไหม
ต่อ
ไม่รู้
เออ
<laughs> ไม่รู้อะ ก็ แต่ก็พร้อมรับทุกโอกาสแหละค่ะ ตอนนี้มันก็พูดไม่ได้ว่ามัน
ค่ะ
มันจะเป็นอะไรยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องอนาคตอะเนาะ
อย่างงานอินเตอร์ถ้าสมมติได้แสดงอยากแสดงเป็นบทแบบไหนเออ
อืม
ถ้างานอินเตอร์แบบไหนก็ได้ค่ะ อยากลองทั้งนั้นเลย
เออ
นี่
อืม
เอเชียหรือว่าแบบยุโรป
โตโซนแบบ
อยากได้โซนไหนหรือว่าได้หมดเลย
ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดค่ะ อะไรที่ ที่เราได้ลองเจออะไร ได้ทำอะไรใหม่ ๆ มันก็เป็นเรื่องที่ ที่ดีอยู่แล้วค่ะ
อืมตอนนี้เหมือนจะโฟกัส
โอกาสใกล้หรือยังคะ
อะไรนะคะ
โอกาสใกล้ใกล้หรือยัง
ใกล้ไหม
ไม่รู้ ตอบยากจังเลยเรื่องอนาคต <laughs> แบบว่าไม่สามารถพูดก่อนได้ค่ะ
เออเออ ค่ะเออแต่ก็พร้อมเนาะ
ก็พร้อมค่ะ พร้อมค่ะนอนนอนมาส์กหน้ากับ
พร้อมเคลียร์คิว
Peeling Mask รอ
เออ
เออ
เอาพูดถึงความสวยหน่อย
เออ เออ
ตอน
ค่ะ
ที่ลงรูปไปหลายๆคนก็ชื่นชมว่านี่แหละสวยต้องเป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็ขอบคุณค่ะ แต่ก็ แต่ก็ทุกคนก็มีความสวยไม่เหมือนกันแหละค่ะ ก็
เออ
ขอบคุณมาก ๆ เลย
แล้วรู้สึกไงคะที่หลายคนอยากสวยเหมือนณิชา
อ๋อ
ณตอนนี้
ทุกคนก็สวยของตัวเองนะ แบบจริง ๆ แล้ว แต่เราก็แค่ เอ่อ ดูแลตัวเองแหละค่ะ
อ่า
นอนมาส์กหน้ากับ Peeling Mask อีกแล้ว
เออ
แล้วเรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นด้วยไหม
เออ
เออ
ในความรู้สึกเราอ่ะอันนี้
ชมสวยขึ้น
เออ
ชมได้ชมได้ในความรู้สึกเรา
เออ
แบบออร่าอะไรเงี้ย
เหมือนมัน
ไม่เอาไม่พูดได้ไหม
นี่ไงก็พี่ชมนี่ไงว่าสวยขึ้น
เออ
เออ
อะไรอย่าง
ก็
สวยขึ้นสวยขึ้น
เงี้ยไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เออเออ
มีแบบมองกระจกแล้วมองว่าอุ้ยวันนี้สวยจังเลยมีไหมคะ
เหมือนเขาให้กำลังใจตัวเองไง
เออเขาให้กำลังใจตัวเองอะไร
ให้กำลัง
เออ
อย่างเงี้ย
ตัวเองในการ
ก่อนออกจากบ้านอะไร
วันนี้สวย
ความ
อย่างเงี้
มาก
สวยอะไรอย่างเงี้ยนิ
ย
อะไรอย่างเงี้ย
ชา
ตอบยากมาก <laughs> ไม่อยากเออ
ไม่พูดแล้วตัวเองสวยมาก
ก็ ก็รู้สึกว่า เอ้ย วันนี้ตื่นมาแล้วผิวดีจัง
อ่
อ่า
เลย อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมี
า
เออ
ค่ะ แต่ว่า อาจจะไม่ได้แบบ ว้าว วันนี้ฉันสวยมากนะอะไรเงี้ย
เออ
แบบอาจจะ
เออเออเออยังก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีใช่ไหมทริปอะไรยังไงเล่าหน่อยค่ะ
<chuckles> ค่ะ เป็นทริปปุบปับไปกับเพื่อน ๆค่ะ คือแบบ
เออ
เอ่อ พี่เต้ยไปทำงาน
ค่ะ
แล้วก็มีเวลาเหลือ ก็เลยแบบชวน ๆ กัน แล้วก็ชวนเพื่อน ๆ กันต่อ ๆ ๆ ไปเรื่อย
อ่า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 
ๆ แล้วอยู่ดี ๆ ทุกคนก็ไปได้อะค่ะก็
เออ
ก็เลยไปเลยแค่นั้นเลย
เออ พอปุบปับแล้วมันว่างตรงกัน
ใช่ค่ะ งง นัดกันคือไม่ได้ไป
อ่
เออ
ต้องไปแบบเนี้ย
า
เออเออติด
ทริปเหรอคะที่ที่ไปแต่ละอย่างเราต้องคิดยังไงบ้างเพราะมันปุบปับมากไม่ไม่มีเวลาเตรียมตัว
ไม่คิดอะไรเลย
เออ
ก็คือบิน แล้วก็เอาตัวไปอยู่ที่นั่น
ไปหาข้างหน้า
ค่ะ แล้วก็ค่อยไปดูเอาว่า
เออ
เออ
กินอะไร
เออ
แบบเที่ยวที่ไหนทำอะไร
เออ
อ่าเข้าไปคิดหน้างาน
กันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะวันต่อวันมาก
เออ เออได้ไปปล่อยตัวปล่อยใจแบบเป็นฮันโซฮีไหมคะ
ๆโอ้
เอออะไรอย่างนั้น
เออทริปนี้ค่อนข้างปล่อยแบบแบบอีกทางหนึ่ง
ชิล
อ๋อ
คือทางที่แบบอาจจะไม่ได้ดื่มอะไรเท่าไหร่เพราะว่า
อ่า
ก่อนหน้านั้นถ่ายงานหนักมากๆค่ะแล้วพอไปก็เลยอยากแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่าชิลๆเออ
อ๋อ ชิวๆหรอ
นั่งหายใจไปเรื่อยๆริมแม่น้ำฮันอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียก เป็นเขาเรียกเป็นทริปกินปะใครพากินเต้ยหรือหนู
เออ
จริงๆก็สลับกันพาไปอะค่ะใช่เพราะว่าเราก็อยากกินให้เต็มที่กินอิ่ม
เออ
เออ
นอนหลับ
อ่า
คนสวยกินจุไหมคะ
กินจุค่ะ
เออ
หรอ
เออใครจู
ดูไม่
แต่ไม่ไม่
ใครจูปากเอ้าจริงเหรอ
หนูอะหนู หนูหนูกินเยอะ
เออ
ไม่อ้วนไม่เลยหรือว่า
เออ
ก็อ้วนขึ้นนะคะ
เอาเหรอ
แล้วเหรอ
อยู่แถวๆนี้แหละค่ะซ่อนอยู่
เออ เออกี่วันคะทริปนี้
เออแต่ว่า
สี่วันมั้งคะ
อ่าเต็มอิ่มไหมคะสี่วัน
อะไรนะคะ
เต็มอิ่มไหมลูก
เต็มอิ่มไหม
เต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มกินเต็มอิ่ม
พร้อมลุยงานเต็มที่ตอนนี้
ใช่ค่ะกลับมาก็คือชาร์จมาเต็มที่ค่ะ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
เอออ่ะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนี่ลูก
ชาตรงนี้ต่อนะคะ
วิชา